ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Mercedes-Benz VITO คันนี้เป็นปี 2002 ครับ รถตู้ 7 ที่นั่ง ประตูเลื่อนเปิดได้ 2 ฝั่ง เกียร์อัตโนมัติ รถใช้งานได้ปกติ สี 90% ภายในสวยเบาะไม่ขาด แอร์หนาวเพลงเพราะ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ